เพราะอย่างพระนะหลวงพ่อก็บอกว่า ตั้งเป้าให้ถูกนะเราภาวนาเรามาบวชเนี่ย เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์นะ ถ้าเรามาบวชแล้วเราตั้งเป้าผิดนะ เราไม่ได้รู้ว่าเราจะต้องมุ่งไปสู่ความ ดับสนิทของทุกข์ มันก็สเปะสปาไป บางคนก็หาชื่อเสียงหาลาภสักการะหาโน้นหานี่หาศรัทธาญาติโยมอะไร เพราะว่าลืม ว่ามาบวชเพื่ออะไร เนี่ยพระในนี้หลวงพ่อพร่ำสอนอยู่เสมอนะ เรามาบวชทั้งที่อย่าให้เปลืองผ้าเหลืองเปล่าๆอย่าให้เปลืองข้าวสุกชาวบ้าน เรามาบวชนะเพื่อทำที่สุดของทุกข์นะ ทำได้ในชาตินี้เลยก็ดีทำไม่ได้ก็สะสมเป็นอุปนิสัยไว้ ชาติต่อๆไปมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นง่ายขึ้น